โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผม วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Retay Mod เก้าสิบสอง นะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาท แถมลูก สิบ นัดฟรีค่าส่งผู้ซื้อต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปและใช้หน้าบัตรประชาชนในการซื้อนะครับ ตอนนี้ก็อย่างว่าเนาะแม้กันราคาขึ้นนะครับ พูดย้ำสามคลิปไปแล้วว่ามันขึ้นจริงนะ ไม่ได้พูดเล่นนะครับ ก็ไปดูตามเว็บต่างๆได้นะครับ ก็ลอง research หาข้อมูลว่ารุ่นนั้นรุ่นนี้ราคามือหนึ่งเท่าไหร่นะครับ ลองดูได้เลยนะครับว่าเป็นจริงๆอย่างที่ผมพูดไหมนะครับนะ อ่ะนะฮะมาเปิดกล่องกันนะครับ ตัวนี้ เปิดกล่องมาปุ๊บ จะมีตัวปืนแมกกาซีนสองอันนะครับ น้ำยาล้างเดิมยังอยู่นะครับ ผมแซ่ทองสารนะ อ่ะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออ เอาแม็กปืนออกก่อน อ่ะโอเค ไม่มีคู่มือนะครับตัวนี้ อ่ะให้ดูสภาพตัวปืนนะครับผม อ่ะมาดูสภาพตัวปืนนะครับผมก็มีรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับรอยถลอกของสี ตัวนี้เป็นแบบหมุดเงินนะครับ ตัวล็อกล็อกสไลด์เงินแขวนเงิน safe เงิน อ่านกเงินนะครับ ตัวปลดแม็กเงินนะ อ่านะครับ ตัวเลข serial ยังอยู่ Retay Mod เก้าสิบสองนะครับ เป็นกิฟ กิฟพลาสติกนะครับกิฟพลาสติกนะครับผมสภาพภายนอกถือว่ายังสวยงามอยู่นะครับ มีรอยเล็กน้อยนะครับนะถือว่าโอเคเลยนะฮะ มาดูภายในกันนะครับเราก็บิดนะครับผม แล้วก็ดันออกเออตัวนี้หมุดนิ่มนะครับ ตัวนู้นหมุดอย่างแข็งในตัวสีไอ้นั่นน่ะตัวทำ <laughs> ที่เป็นสไลด์เงินนะที่เขาลอกสีนะครับ อ่ะเอาอันนี้ safe นี่หว่าค่อยให้ดูนะครับไอ้ตัวนั้นก็ลืมไปดู safe อะไรนะครับ อ่ะถอดมานะครับอู้ข้างในยังใหม่ดีอยู่นะครับ มีรอยยิงบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ถือว่ายังใหม่นะ แต่สีข้างนอกก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ครับเนี่ยมีรอยยิงมาค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับ ถือว่าสภาพค่อนข้างดีเอาลืม bush guide rod ออก นะครับ อ่านี่เลยเนี่ยมีมีสนิมนะเห็นไหมถ้าเห็นคราบแดงๆไหม ในกล้องไม่รู้เห็นไหมแต่ตรงหมุดเงินจะเห็นชัดไอ้ตรงนกเงิน เห็นไหมว่ามันเป็นแดงๆนะครับนั่นคือคราบสนิมนะครับ แล้วก็ผสมกับพวกคราบเขม่าด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับเล่น blank gun เนี่ยต้องล้างนะย้ำนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยมีบางชิ้นที่เป็นเหล็กก็คือสปริงนะครับ สปริงพวกสะพานสปริงทั้งหลายเนี่ยคือมันเป็นเหล็ก โอกาสที่มันจะสนิมเกาะแล้วก็เกิดปัญหาที่การว่ายิงแล้วมันอาจจะมีปัญหานะครับ ก็นั่นแหละนะฮะก็พยายามล้างให้มันเกลี้ยงนะครับถ้าล้างไม่เกลี้ยงเดี๋ยวพังนะครับนะ อ่ะดูชุดบนนะครับ เนี่ยเห็นไหมเป็นคราบแดงๆเห็นไหม ดูในกล้องเห็นไหมมันแดงนะครับ คือมันเกิดจากสนิมด้วยนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็พวกคราบสกปรกที่เข้าไปเกาะอยู่ข้างใน นะครับผม เกาะกันจนแดงเลยครับ แล้วก็ขอล้างปอกนะครับนี่ชัดเจนนะครับให้เห็นคราบแดงไหม ที่ออกมาจากช่องขอหลังปอกนะครับบางทีมันอาจจะเป็นพวกคราบเขม่าหรือไม่ก็สนิมที่มันเกาะอยู่ในนี้นะครับ เล่นแบงก์กันก็ต้องล้างนะครับขยันหน่อยนะ ไม่ใช่ว่าสักแต่จะยิงพังขึ้นมามันก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับปืนกระบอกหลายตังค์ นะครับ ก็รบกวนนะเล่นแล้วก็ดูแลรักษาทำความสะอาดน้องๆเขานิดนึงนะ นะครับเราเสียตังค์ซื้อแล้วเราก็ต้องดูแลเขาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าสักแต่จะเล่นนะครับพังมาก็มางองแงหาช่างนะครับ เพราะทำไมเล่นแป๊บเดียวพังหนึ่งเลยถ้าเราเล่นไม่ดูแลยังไงก็พัง นะครับเพราะว่าปืนปกติปืนโดยปกติแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น blank gun บี บี กันเนี่ยถ้าเราเล่นแล้วดูแลเขาสักนิดสักหน่อยเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเราเรียกว่าปืนยังไงมันก็พังอยู่แล้วนะผมกล้าพูดเลย บี บี กัน blank gun เนี่ยเล่นยังไงก็พังอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าเราจะดูแลมันยังไงนะครับปัญหามันอยู่แค่นั้นแหละ คือถ้าเราดูแลดีก็อยู่เราได้นานนะครับถ้าเราดูแลเขาไม่ดีแป๊บๆเขาก็พังใส่เรานะครับ เล่นพวกนี้ก็ต้องดูแล blank gun ก็ต้องดูแล บี บี กันก็ต้องดูแลครับ ผมพูดกับคลิป บี บี กันก็บ่อยนะครับว่าปืนไม่ว่าจะซื้อมาแพงแค่ไหนนะครับมันก็พังนะครับแต่เราทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่กับเราได้นานที่สุดคือการดูแลรักษานั่นเองนะผมล้างทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่อยู่ในตัวปืนนะครับให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ลงทุนซื้อมาตั้งหลายบาทเราไม่ดูแลมันเลยก็พังใส่เราอยู่แล้วครับไม่แปลกนะ เราจะคิดว่ามันเป็นปืนที่เป็นของเล่นนะครับเราคิดว่ามันคือปืนกระบอกหนึ่งที่เรารักมันมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ เราก็ดูแลมันเต็มที่อยู่แล้วนะฮะ เล่นปืนก็ให้มันเต็มที่นะครับถ้าไม่เต็มที่ก็เดี๋ยวเรียบร้อยครับพัง นะฮะ อ่าต่อไปก็ชุดสไลด์บนนะครับตามจริงแล้วนะแบงก์กันไม่ต้องเป็นไม่จำเป็นต้องลงจระบีขาวนะครับ แต่ถ้าท่านใดอยากได้ความลื่นๆนะครับก็ได้นะครับแต่ไม่ต้องลง ไม่ต้องลงหนาเท่าผมเอาแค่บางๆพอนะแต่ผมลงหนาเพราะว่าเผื่อนะครับเผื่อท่านได้ไปแล้วก็ไป กว่าเดินเอ้ยเรียกกว่าจะส่งถึงหรือกว่าจะกว่าจะได้ยิงบางทีท่านซื้อไปบางท่านก็ไม่ได้ซื้อไปยิงเองเลยไม่ได้ยิงเลยหรอกกว่าจะได้ยิงบางทีก็นานนะครับก็เลยคิดว่าเออทาไปเผื่อดีกว่านะครับ เพราะว่าฝ่าผู้ท่านจะไปยิงกันบางทีก็อู้เป็นอาทิตย์นะครับ เพราะว่า blank gun ไม่สามารถที่จะยิงในเขตชุมชนได้หรือตามละแวกบ้านมาบ้านของท่านได้อยู่แล้วนะครับ อ่าลงน้ำยากันสนิมนะครับ สำคัญนะครับ ลูกจะติดไม่ติดก็ขึ้นอยู่ตรงนี้แหละนะครับ หมายถึงว่ายิงแตกไม่แตกไม่ใช่นะหมายถึงว่าลูกมันจะคัดปอกไม่คัดปอกมันก็ขึ้นอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีสนิมมันไปเกาะในลำกล้องนะครับทำให้ ลูกมันคา ถ้ายิงแล้วมันแตกเนี่ยไม่ใช่ปัญหา ถ้ามันสับแล้วมันไม่แตกแล้วมันคาเนี่ยปัญหาใหญ่นะครับ เพราะว่ามันมันต้องเคลียร์ลูกให้มันแตกก่อนแล้วถึงจะออกได้ เพราะว่าถ้าเคลียร์ไม่แตกก็ลำบากช่างนะฮะ ออกยากนะผม อ่ะต่อไปก็ประกอบกับนะครับ ใส่แกน guide rod ลงไปเออไม่ใช่แกนนะครับ บูท guide rod นี่แกผมนะใส่กลับลงไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ด้วยความที่มันเป็นแบบ บูทสนิทนะครับ ผมก็ต้องใช้วิธีการให้มัน เหลือที่ว่างให้ผมนิดนึงนะครับ มันมีวิธีใส่ที่หลายๆคนที่มันง่ายอยู่แล้วนะฮะอันนี้เป็นวิธีของผมก็ก็ลองดูหลายๆท่าน เพราะว่ามีวิธีทั้งง่ายทั้งยากกันแล้วแต่กันไปนะครับ อ่ะอันนี้ผมมีวิธีหนึ่ง ปึ๊บคือใส่ไปก่อนนะครับ ไม่ต้องใส่บูทรอง ต้องดูร่องรูสปริงดีๆนะ ถ้าดูไม่ดีเดี๋ยวมันจะติดนะครับ ก็คือเลื่อนลงมานะครับ มันมีรูอยู่ใช่ไหม นะครับรูตรงแกน guide rod เราก็ขวางไว้แบบนี้ นะครับเราก็ให้มันติดไปแบบนี้อ่าเพื่อที่จะให้มันเปิดรูแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่มันลงไป ใส่ตัวล็อกปุ๊บบิดดึง อ่า โอ้ นิ้วโป้งก็เจ็บอ่านี้ safe นะครับ กด safe ลั่นไกใช้ได้นะครับผม ถ้านิ้วโป้งก็เจ็บผมก็พยายามเลี่ยงๆจุดเจ็บ โอ้ ลื่นนะครับขอไปเดี๋ยวเช็ดก่อน นะ ใส่ถุงมือแล้วมันลื่นลื่นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าถุงมือขาดอีกชีวิตหนังชีวิตจริงๆผมคนนี้ อ่ะ โอเคใช้ได้นะครับผมไม่ลื่นแล้ว ถ้าจะให้ขึ้นสไลด์ง่ายอันนี้เป็นวิธีของพี่ท่านหนึ่งที่เขาเล่นปืนจริงด้วยนะครับเขาบอกว่าให้ขึ้นสไลด์แบบคีบหน้าแบบนี้นะครับ โอ้เช่นนิ้วโป้งก็เจ็บคีบแบบนี้ดีกว่าจริงๆอ่ะดึงแบบนี้ก็ไปได้นะครับผมแต่ถ้าถ้าคนนิ้วแข็งแรงอ่ะมันไปได้แล้วมันจะไปง่ายกว่าอย่างนี้นะครับนะก็คือผมจะคีบแบบนี้แล้วกันนะให้ดูนะครับคีบแล้วเนี่ยดึง นะครับผมต้องระวังเพราะว่านิ้วโป้งผมเจ็บอยู่นะครับพยายามโฟกัสไม่ให้จุดที่โดนแผลนะครับก็คือถ้าปกติแล้วคีบแค่นี้ก็ได้นะคีบแล้วก็เหนียวนะครับเนี่ยมันก็ไปแล้วแต่นี่ขึ้นนกอยู่นะครับถ้าอยากให้ไกลเบาอยากให้สไลด์เบานะครับแนะนำว่าให้ง้างนกรอไว้ก่อนนะครับ นะ แล้วข้างที่เจ็บด้วย อ่ะผมขออนุญาตใช้อุปกรณ์นิดนึงนะครับเพราะว่านิ้วผมมันไม่ได้ เจ็บ นะครับขออภัยนะพูดย้ำเรื่องนิ้วบ่อยเหลือเกินนะขออภัย อันนี้เราก็ขึ้นนกไว้ก่อนนะครับง้างนกรอไว้ก่อนแล้วเราก็ค่อยขึ้นสไลด์นะครับเพื่อจะเอาลูกเข้านะ ปึ๊บเนี่ยเราก็ชักแค่นี้เอง นะครับเผื่อท่านใดแบบไม่มีแรงที่จะดึงสไลด์นะครับถ้าเราเอามีนิ้วเราแข็งแรงพอเนี่ยเราก็งัดลงมาได้เลยง้างนกรอนะครับแล้วก็ขึ้นสไลด์นะหรือ ใครอยากลองแต่นิ้วไม่มีแรงนะครับเราก็หาอะไรก็ได้ขวางมาแบบนี้เกี่ยวแล้วก็กดลงนะครับเพื่อที่จะแขวนสไลด์ นะครับแล้วเราก็ลั่นไก ชกเท่านี้นะครับผมต่อไปแมกกาซีนนะครับเราก็ <coughs> ล้างมาได้เลย อืมมีคราบดำนะครับมีคราบดำอยู่นะครับ เนี่ยแมกกาซีนก็ต้องล้างเล่นไม่ใช่ว่าไม่ล้างนะครับผมจะให้ดูอะไร นี่อันนี้ไม่ใช่สนิมแล้วนะ อันนี้คือคราบเขม่าหรือคราบฝุ่นนะครับ เนี่ยเห็นไหมไอ้ไอ้เกล็ดๆอย่างเงี้ยคือไม่ฝุ่นก็เศษอ่าเศษปอกนะครับที่มันฟุ้งแล้วมันกระเด็นเข้ามาในแม็กนะท่านเห็นไหมนะครับ นี่ เห็นไหม ดำปีเลยนะนะครับ ถ้าท่านใดไม่อยากถอดล้างแม็กเราก็ใช้วิธีนี้นะครับเปลืองหน่อย คือถามว่ามันเกลี้ยงไหมบอกเลยว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ดีกว่าให้มันอยู่ข้างในนะครับเพราะว่าบางคนอ่ะถอดได้คือผมกลัวอย่างเดียวคือถอดเสร็จปุ๊บแล้วมันกระเด้งหายก็คือตัวรองตูดรองสปริงท่านเห็นไหมว่ามันเลอะขนาดไหนนะครับ นะเนี่ยเช็ดไปแล้ว อ่ะนะครับเดี๋ยวผมขอลองสักทีหนึ่งว่ายังมีเหลืออยู่ไหมครับ สำคัญนะการล้างแม็กเนี่ยทำให้ปืนติดโอเค มือลูบไม่มีรอยสากแล้วนะครับก็ถือว่าเกลี้ยง นะครับผม นะฮะแล้วถุงมือก็ขาดไม่ชีวิตไม่เป็นไร นะครับอันนี้ยอมเลอะสักหน่อยนิ้วเดียว อ่ะ ใครเล่นแล้วไม่ล้างเตรียมตัวเลยนะ พังแน่นอนนะครับ นี่นี่เห็นนะ เหลืองเลย นะครับมันคือเศษปอกกระสุนเรานั่นแหละนะครับที่เป็นหัวเหลืองๆอ่ะที่เอาไว้อุดปากกระบอกมันฟุ้งเข้ามาในแม็กนะครับ นะ เพราะว่าปืนพวกนี้ต้องใช้แรงดันย้อนกลับนะครับแฟลตออกจากปากกระบอกแต่ดินขับหรือดินเขม่าเขาเนี่ยเขาจะย้อนกลับเข้ามาในตัวปืนนะครับทำให้พวกเศษปอกกระสุนหรือว่าไอหัวจุกเขาเนี่ยย้อนกลับมาอยู่ในแม็กเนื่องจากมันมีรูเห็นไหม มันมีรูไว้รับน้ำกระสุนนะครับแล้วเวลาปอกเราอยู่ข้างบนเนี่ยมันก็ซ้อนอยู่บนนี้แล้วเวลาลูกมันกดลงไปเนี่ยคือมันจะกดลงไปนิดนึง ซึ่งมันก็จะเหลือช่องสำหรับควันหรือเศษอ่าขออภัยเศษเขม่าหรือเศษพลาสติกเนี่ยฟุ้งเข้าไปได้นะครับ นั่นแหละนะระวัง นะทำไมเล่นแล้วต้องล้างกันแม็กนะครับแล้วก็อย่างคือสปริงอ่ะ สปริงปืน blank gun มันเป็นเหล็กนะครับผมยังไงเราก็ต้องล้างนะครับ ไม่ล้างไม่ได้นะผมบอกก่อนนะ แหมนี่ เหลือนิดเดียวแล้วนะครับไม่เยอะ อ่า นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะเล่นแล้วอย่าลืมล้างกันด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวพังเนาะ นะครับ โอเคต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ
โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว Retay Mod เก้าสิบสอง นะฮะตัวนี้เป็นสีเงินเนาะไม่ใช่สีเงินสีดำแต่พวกอุปกรณ์สวมขั้วข้างนอกเป็นสีเงินนะครับทดสอบยิงด้วยลูกโอคุซานนะครับจำนวนสองนัดนะครับผมปืน blank gun นะ นะครับไม่รับดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะฮะ อ่ะ สองนัดนะครับ ยิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนว่ามีปัญหา นะครับผมอันดับแรกนะครับหลังจากยิงเสร็จแล้วเช็คเคลียร์ว่าไม่มีลูกคาเพราะว่าบางท่านไม่ได้ยิงแค่สองนัดหรอกแต่เป็นลำดับขั้นตอนตามของคนเล่นนะครับบีบีกันก็ต้องเคลียร์นะเพราะว่าเราต้องดูก่อนมันไม่มีลูกคานะเอาแม็กออกนะครับ แล้วก็ดึงสไลด์ถอยหลังนะครับผมอย่าลืมนะครับ blank gun ก็ไม่ต่างอะไรจากปืนบีบีกันหรือว่า อ่าเขาเรียกอะไรนะ เวลาคันแขวนสไลด์เนี่ยจะมีปัญหาค่อนข้างคือจะมีปัญหาทุกตัวและ เอ็ม เก้าสิบสอง เนี่ยที่ผมอธิบายไปนะครับก็ไม่รู้อธิบายคลิปไหนก็ลองไปหาฟังดูนะครับเพราะว่าถ้าผมอธิบายแล้วหนึ่งคลิปส่วนใหญ่อีกตัวผมจะไม่ค่อยอธิบายแหละ <laughs> นะครับนะก็ให้ระวังสักนิดนึงเนาะแล้วก็การดึงลูกหมดการลูกหมดสไลด์ค้างท่านดึงสไลด์เนี่ยเพื่อการ save เจ้าตัวคันแขวนนะครับ save เจ้าตัวร่องแขวนเนาะอารมณ์เดียวกับ บี บี กันเลยเพราะว่าวัสดุมันไม่ได้ทนขนาดนั้นนะครับ ดึงสไลด์ถอยหลังลั่นไกทิ้ง นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็พวก blank gun เนี่ยผมย้ำนะครับว่าให้ล้างทำความสะอาดด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะยิงกี่นัดก็ตามอย่างน้อยดึงสไลด์ถอยหลังฉีดซิลิโคนไล่เขม่าออกให้หมดนะครับถ้าจะล้างใหญ่ได้ยิ่งดีคือถอดตามที่ผม สอนเลยนะครับคือมันสกปรกอะพวกเขม่ามันเยอะนะครับบีบีกันไม่เท่าไหร่นานๆล้างทีได้แต่ blank gun เนี่ยผมแนะนำว่ายิงไม่ว่าคุณจะยิงกี่นัดก็ตามนะครับก็ควรจะถอดล้างนะแต่ถ้าแบบซัด กระหน่ำรัวๆนะคือต้องต้องล้างใหญ่เลยก็คือถอดมาแล้วก็พ่นทำความสะอาดเลยแต่ย้ำย้ำนะครับว่า blank gun ไม่สามารถทนความร้อนแบบยิงต่อเนื่องได้เท่าปืนจริงนะครับอย่า hardcore พออย่า hardcore มากไปเดี๋ยวปืนพังนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บี กันฉะเชิงเทรา ไลน์ at บี เค Airsoft นะครับผมหรือกดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบพระคุณมากๆครับหลอขอรับ